ครับผม
จำคำบอกก็ได้ว่าคุณแหลกจำได้บ่
จำได้อยู่ครับ
เอาลองเว้าดู
ปูว่า สิบ่สิ
อ่าวันที่
ตัวว่าตัวตัวที่เป็นตัวที่สามนั่นได้แล้วล่ะแต่ว่าปูหาว่าท่านอยากเล่า
ว่า โอ
เออ้
อ่า เว้าอัน
ครับ
ไอ้ ไอ้ถามอันยิ่งคำถามมาที่เขาปั่นเนาะ
ครับผม ก็ที่ถามปูเรื่องที่ว่าอ่างวดที่แล้วเป็นยังไงกันเดียว
เอา
ตัวที่ปูปล่อยมาฟันดีบ่ตัวเนาะ
โอ้ อัน ที่ว่ายิ่งแต่โตอันเลขไปนะห้าสามเนาะ
หาสาม ครับ
ครับ
จากที่มาที่ไปมันเป็นยังไงของ
แม่นครับ
ครับครับผม
ห้าสามนี่ที่
ปูพระท่านได้ปูเพิ่นได้บอก
ก็ที่ถามปูเพิ่นบอกเนี่ย
โอ้
ว่าที่มาที่ไปของหาสามเป็นจังไหนมาจังไหน
ไอ้
ครับผม
นะครับ
ห้าสามมีคนมาเอาเอ่อตั้งแต่วันที่สองนี่
ครับ
เพราะว่าคุณปอตวมาตายตั้งวันที่
อืม
สาม
ครับ
ครับ
วันนี้ อัน ไม่ไหวก็มา
อ๋อ
อ่าโทรมาวันที่สามนะแต่วันคนละเวลา
อ๋อ
โทรมามือเดียวกัน
<laughs> มือเดียวกัน
ครับ
ของเรามันเป็นยังมือขึ้น
อ๋อ
ครับ
อ่ามันก็บอกกลางคืนน่ะมันประมาณผู้สวดมนต์แล้วล่ะหกโมงกว่า
ครับ
ครับ
ผู้สวดมนต์หกโมงบ่สวดโดนมันฮ้อน
อ๋อโทษครับ
มันห่อนนะปูเนาะ
มื้อนี้ยังยังฮ้อน โทษครับเป็นแต่มองเท่งมา
เออมันแบบมัน
มื้อนี้
เริ่ม
มื้อนี้อัน มื้อนั้นปูว่า โอ้ยปากกาไปปากกา
เอา เขียนนั่น
ปู ปูว่าอันสิอธิบายให้ฟังว่าที่ไปที่มาของหาสาม
เออ ครับ
มารอบนี้ปูจะสิว่าให้ฟัง
อยากรู้จักว่าเป็นยังไงเด้
ครับ
ครับผม
อ่า บุคคลสำคัญมีอยู่นับกันสองคนที่นั่งอยู่เนาะ
ครับ
ครับ
คุณพ่อตัวกับคุณแหล่เนาะ
ครับ
ครับ
เออวันนี้ฟังแล้วบัดนี้ ผู้ ผู้ฝันว่าไอ้ กุฏิหลังสูงอันอันที่มันหักกันล่ะผู้นั่งอยู่เทิงกุฏิ บ่ได้เกี่ยวกับกุฏินี่
ครับ
อันนี้ก็ฝันนะ
ครับ
บัดนี้ มันเรามีอัน ผู้ชาย อ่าเขามาที่เก็บเห็ด
ครับ
อืม
เขามาไอ้ อ่าหลายคนอยู่แต่ว่าผู้ที่ขึ้นไปขึ้นไปหาผู้ผู้นั่งอยู่อันหน้ากุฏิเนาะเทิงกุฏิเนาะ
ครับ
บัดนี้เขาเราขึ้นไปกราบผู้กราบเรียบร้อยแล้วก็ว่า ผู้ว่าท่าน ขอน้ำที่จะขวดเนี่ยว่าท่านเมื่อยแล้วมาจะเก็บเห็ดเลย
อืม
อืม
บัดนี้ ก็แล้วว่า ได้หลายบ่ล่ะได้หลายพอได้อยู่ได้กินนี่แหละว่าท่าน
ครับ
อืม
บัดนี้เพิ่นกินน้ำแล้วเพิ่นอ่าน ผู้ชายผู้นั้นอายุยังบ่หลายหรอกประมาณสามสิบกว่านั่น
ครับ
บัดนี้เล่าหรอว่า ผู้ว่าท่าน ผมหมดตัวผมได้เห็ดอันมาสามดอก
อ๋อ
อืม
งามงามไอ้ อันมันมันเห็ดใหญ่อะนะ
ครับ
ว่าเดี๋ยวเห็ดอย่างเราเป็นเห็ดปวก
อ๋อ
อืม
เอ่อ ผู้ก็เลยอันอัน เพิ่นถวายผู้ หมอนั่นละว่า ผู้เอาไปใส่นั่น ลวกหรือ ไอ้ต้มไว้แต่สันเด้อว่าซั่น
อืม
มันเป็นยาสมุนไพรแต่ปู่เฮงมักแต่สมุนไพรว่า
ครับผมอืม
เพิ่นเลยเอาเห็ดปวกให้แต่ว่าเห็ดปวกมันมีสามดอก
ครับ
วันนี้วันนี้ปู่ก็เลยแปลออกมาอันเป็นตัวเลขอันที่มาเอาชุดแรกแล้วปู่ให้
ครับ
ครับ
ห้าสามตั้งแต่ก่อนบ้านก่อนเมืองก่อน
ครับผม
ครับ
ปู่ให้ห้าสาม
อืม
บานนี้แต่ว่าปู่แปลออกมาแล้วนี่
ครับ
ผู้
ครับ
ผู้ก็แปลจากเห็ดนั่นล่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่านั่น <coughs> เห็ดมันถ้าเป็นตัวเลขมันจะเป็นตัวใด
ห้าแปดห้าสามแปด
ว่าเอาเอาทีละจุดเดียวเห็ดคือตัวใด
อืม เฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดก็หา
เท่ากับเลขหยัง เออเห็ดหาว่า
ครับ
วันนี้สามมันก็ชัดเจนอยู่แล้วมัน
ครับ
ครับ
บ่ได้แปลยาก
แม่นครับ
ครับ
วันนี้ปวกบ่อปลาเนี่ยมันจะเป็นยังไง
เป็นแปดแล้วปู่
เออก็เท่านั้นแล้ว
อืม
ผู้ก็เลยได้อันไอ้ไอ้แปดห้าสาม
แปดห้าสามแม่นบ่ปู่
เออ
อืม
บาดนี้อันคุณพรุงเราเราไปจุดโอ้อันบ่แม่นจุด <laughs> เราเราไปจับ
ครับ
เราเราไปจับอันไอ้ที่วัดเสียงวัดหลักร้อยมันสิตัวใดนะ
ครับ
มันสิตรงกับความในใจกูว่า
ครับ
อืม
เราก็เลยจับได้แปดนั่นเด้
แม่นแม่น
โอ้
กูก็ลงว่าออกมาเด้เดี๋ยวนั้นน่ะ
เออเกือบลงเว้าว่าติปู่
<laughs>
เออแต่ว่าปู่ก็บ่ได้เว้าเด้ล่ะ
ครับ
อืม
ปู่ก็ยังเงินอ่าเก็บอันนั้นไว้ได้อยู่แต่ว่า <laughs> เกือบหลุดปากมาแล้ว
เก็บประกัน <laughs>
เออ
ตัวพอดีว่าไอ้จริงๆนะพอดีคุณนั่นพุ่งเราจับออกออกมาจากในบาตรว่า
ครับ
อืม
มันนี่ผู้ว่าไอ้มันจะมีจิตสัมผัสกัน
ครับ
ลองคุณพุ่งอธิษฐานว่านั่นหลักร้อยมันจะเป็นตัวใดนะแต่ว่าคุณในใจปูมันมีแล้ว
ครับ ครับ
ก็เฮ็ดมันก็เป็นห้ามันบ่
ครับ
ครับผม
บัดนี้สามมันก็บ่ได้แปลยากก็เป็นเฮ็ดสามดอกมันก็เป็นเลขสามอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
บัดนี้เฮ็ดปวกเนาะมันก็ปอปานเด้
อืม ครับ
ครับ
มันก็สิบ่เป็นแปดบ่
ครับ
อืมที่ไปที่มา
มันก็สิเป็นอันเน่าอันตัวใดตัวหนึงบ่ได้
ครับ
มันก็เป็นเลขแปดมาเนี่ย
ครับ
ผู้กันไล่อันนั้นว่านั่นคนพุ่งน่ะเล่าดวงอ่าดวงเราพุ่ง
ครับ
ดวงเรากำลังมาเพราะฉะนั้น
ครับ
เราสิจับได้ตัวใดคันเราจับได้ตัวใดอัน
อืม
ถ้ามันตรงกับผู้อ่าผู้ที่อันนั้นแปลไว้ในใจ
ครับ
คือปวกมันก็แปดนี่แล้ว
ครับ
ครับ
วันนี้คุณพุ่งเราจับมาได้แปดตัวเดียวอันก็จับทีเดียวคือว่าน่ะ
เกือบเกือบสะดุ้งบ่ปู่
โอ้ยผู้เก็ตกใจยามมันเปิดออกมานะตัวพูดเราตกใจใช่ไหม
<laughs> เออ
ครับ
ผู้อันนั้นไอ้เปิดอันไอ้ตัวเลขออกมาแปดเพราะฉะนั้นผู้ก็
จงใจปูเลย
โอ้ยตรงใจก็เกือบมันว่าออกมาตัว
อืม
ครับ
ไอ้คุณแหลกก็ยังว่าไอ้ยา
<laughs>
<laughs> ผู้จำได้อยู่ได้เหรอ
ครับ
ครับ
เออนั่นล่ะว่าเดียอันไอ้ผู้กันล่าไอ้ให้เราจับอันอัน เอออันช่วงแรกเราไปจับอัน
มันจะใส่
อันจับอันใบเดียวใบเดียวเอาในสามตัว
อันนั้นก่อน จับ เออได้สามตัวนะ
ครับ
เออ
อืม
เลขอันเลขสามตัวของคุณพุ่งน่ะประกบกับเลขผู้น้ำเนี่ย
อ่า
ครับ
ครับ
ไอ้เก้าเจ็ดสองน่ะ
ครับ
เออ อันประเทือเล่าอันนั้นประเทือมัน
อืม
อ่า ของผู้มันเม็ดเดียวอยู่แล้ว
ครับ
บ่ได้อันบ่ได้เปลี่ยนแปลงผู้นี่ประคองกันไอ้ความฝันอัน ไอ้เทื่อแรกนะเป็นหลัก
ครับ
อันฝันฝันมือหน้าคันมันฝันอันไอ้ไอ้ ติดตามมาที่หลังน่ะผู้ก็บ่ค่อยนิยมนะ
อืม
แต่ว่าก็บ่ค่อยฝัน
ครับ เราฝันเดียวได้เลย
ผู้ก็แปลเป็นอันแปดห้าสามมันแล้ว
ครับ
ครับ
บัดนี้ผู้ก็เลยว่า อ่า ผู้ก็เลยใส่วิธีว่า ดวงคุณพุ่งมันสิมานี่
อืม
ไอ้ ลองให้เราจับหลักร้อยดูบ่ซั่น
ครับ
พอดีแล้วเราจับหลักร้อยมาน่ะเปิดออกแล้วแปดเป๊ะพอดีห้าบ่ซั่น
<laughs> ตรงใจปูเลย
อืม
เออก็ ก็มัน
ถ้าว่าเรียกปูนะอยู่ในใจคือแปดอยู่แล้วนะพี่น้อง
มันแปดอยู่แล้วก็ความฝันก็อันผู้ชายผู้นั้นอายุบ่ได้เฒ่าแต่แต่ว่าผู้ผู้แปลเป็นนั่น
อืม
ไอ้จำนวนเห็ดละนี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
คืออันเห็ดมันก็หอยหีบเนาะ
ครับแม่นครับผม
ครับ
คือสิเป็นอันเลขอื่นเนี่ยแต่ว่าผู้กับบ่ได้อัน บ่ได้แปลเป็นเลขอื่นเพราะว่าเห็ดเนี่ยเพราะว่า มันนั่นออกเสียงอันคล้ายๆเลขหานะ
ครับ
ครับ
ผู้ก็เลยว่าเห็ดกับหามันก็คล้ายๆกันผู้ก็เลยแปลเป็นเลขหา
อืมครับผม
ตรงจิตตรงใจ
บ้านนี้น่ะ อ่า พอดีอันเห็ดไอ้สามดอกมันก็เป็นสามนี่แหละ
ครับ
บ้านนี้พอดีละไอ้ถามไปถามมาผู้บ่รู้จักเห็ดนั่นนะ
อืม
ผู้เลยถามว่าเห็ดอีหยังนี่คือมันงามคือมันใหญ่เนี่ยบ่ซั่น
ครับ
เห็ดปวกปูว่าซั่นเห็ดปวกนี่เนี่ยว่าซั่นปวก
อืม
อืม
ใหญ่ว่าซั่น
อืม
อืม
บ่ได้เติบ่ได้อันนั้น
อืม
บ่ได้กินบ่ได้สันนี่เนี่ยผู้เอาเอาซะว่าซั่น
อืม
อืม
ผู้ก็เลยเอา
อืม
อืม
เอาเห็ดปวกสามดอก
ครับ
เป็นที่มา
มัน มันก็เลยเป็น แปดห้าสาม
อืม
อืมครับผม
เป็นที่มาของแปดหาสามพี่น้อง
เออ เป็นแปดห้าสามบัดนี้ผู้ดี อ่าคุณปรุงก็จับโอ้ยจุดอันทูบไอ้เลขอันที่ละจุด
ครับ
มันไปยุด อ่าแล้ววันที่หนึ่งสามตัว
ครับมันอยู่ทางหน้า
เออมันจะทั้งหน้าบัดนี้
<laughs>
ที่จริงมาวันที่เก้าก็ได้มาวันที่แปดก็ได้เพราะเป็นอย่างนั้นผู้ก็
ครับ
ครับ
บ่ได้ไปไสครับ
ครับผม
เพราะว่าผู้นี้ก็เป็น
กระทงมันก็ที่แปดพอดีมาเอาเลขแปดพอดีครับ
อันแล้วแล้วก็ทั้งเป็นวันพระ
เออ
แล้วก็ดับอัน สิบห้าค่ำมันแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
มือมือเอื้อนเป็นอันเดือนห้านี่
ครับ
ครับ
เดือนสี่เบิดมือนี่แหละ
หนึ่งที่เพิ่นมื้อนี้
เออเดือนสี่นั่นเด้วันที่มึง
ครับผมอืม
เดือน วันที่แปดนะ
วันที่แปด
วันที่เก้าหันเป็นขึ้น ขึ้นหนึ่งค่ำ
ครับ
แต่ว่าการไอ้มามือสุดท้ายมันดีนะอันใดคือกันนะ
อืม ได้ด้วยกันเนาะปูเนาะ
ครับ
เออคือยังกัน ว่าเรา คือยังคู่รักจะไปกันพอไหวมาฮอดกัน
ครับ
เห็นโอกาสได้เห็นกันช่วงสุดท้ายก็ดีใจเด้อล่ะ
แม่นแล้วปูครับผม
คือที่มาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแนวทางของหลวงปู่เป็นงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เฉลยออกมาแล้วพี่น้องความฝันของเพิ่นว่าฝันเพิ่นฝันแนวใดรูปแบบแนวทางก็คือห้าเอ้ยแปดห้าสาม ส่วนเก้าเจ็ดสองไม่ได้ใส่ยัดเก้าเจ็ดสองเป็นเลขที่ว่าให้มื้อนั้นให้ หาเฮง จับให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโดนเพิ่นสิจับตัวนึงแล้วก็เลขตัวนี้พี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งปีจะมีครั้งเพิ่งเขาเขาจับคนจับได้ก็คือ มหาเฮงจับได้ผู้เดียวก็คือเก้าเจ็ดสองเป็นเลขปีนำส่วนแนวทางของหลวงปู่ฟันมาเม็ดเดียวแข็งๆก็คือห้าสามครับพี่น้องครับโชคดีไม่ใช่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ